สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้ก็ไปจะพาทุกท่านไปดูพระ ไม่ใช่พระเนาะเป็น เป็นเทพเนาะพูดถึงนะเป็นท้าวเวส วัดสุทัศน์นะครับท้าวเวสสุพัฒน์เอ่อท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับท้าวเวสสุวรรณอยู่ในเมืองของผมนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ของเอ่อ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์จัดสร้างเนาะ เอ่อ ตามในประวัติเขาบอกว่า เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เนี่ยเจ้าของเอ่อเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะมีสองพิมพ์นะครับมี มีพิมพ์พิมพ์ฐาน ฐานผ้าทิพย์กับฐานบัวเม็ดหรือฐานอ่าฐาน ไข่ปลานะครับประมาณนั้นเนาะแต่นี้ พอเปิดพอเปิดดูในเว็บไซต์เยอะๆเข้ารู้สึกว่าจะมีอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์หน้าคนหรือเปล่า <laughs> พิมพ์หน้าคนนะนะ เออก็ แต่เขาก็เล่นกันกันทั้งทั้งหมดอ่ะนะพูดถึงนะเพียงแต่ว่าประเด็นก็คือบางบางเว็บไซต์เขาจะ พูดถึงแต่ฐานผ้าทิพย์กับฐาน บัวเม็ดหรือฐานไข่ปลาเนาะ ส่วน พิมพ์หน้าคนนี่ผมไม่แน่ใจเขาสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่เขาก็เล่นเหมือนกันนะเขาก็เล่นก็ก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะเล่นกันอยู่หลักหมื่นต้นๆด้วยเนาะพิมพ์หน้าคนเนี่ยแต่ว่าพิมพ์พิมพ์หลักๆที่ ปีสองสี่เก้าสามที่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ได้สร้างก็คือฐานพระทิพย์กับฐานไข่ปลานะ ครับผม สำหรับประวัติคร่าวๆเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ เดี๋ยวขออนุญาตหาประวัติแป๊บหนึ่ง <laughs> ประวัติไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อ่าได้แล้วครับ ประวัติคร่าวๆเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับแล้วก็มาบวชปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็มามาเป็น เป็นเจ้าวาดวัดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เป็นเจ้าวาดวัดอยู่ประมาณ สองหรือสามปีก็มรณภาพเนาะก็มามรณภาพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับประวัติคร่าวๆเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ก็คือว่าท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด ที่ มีเวลาสั้น มากอยู่พอสมควรเนาะอยู่ไม่กี่ปีเองนะสองหรือสามปีท่านก็มามรณภาพนะเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ย ตามตามตามประวัติเห็นบอกว่าท่านถูกทำร้ายโดยโดยคนบ้าด้วยหรือเปล่านะฮะ โดยวิกลคนวิกลจริตว่าอย่างนั้นนะโดยคนบ้าแล้วก็ท่านก็ มารักษาตัวนะครับรักษาตัวหายออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ยัง ยังมีอาการเอ่อ ยังมีอาการป่วยอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ท่านมรณภาพ น่าจะเป็นเหตุเหตุผลสำคัญที่ท่านมรณภาพนะ เอ่อ ท่านมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โอ้ มรณภาพอายุยังน้อยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ประมาณ สี่ ประมาณ สี่สิบ กว่าปีหรือเปล่าครับ สี่สิบ กว่าปีมรณภาพเนาะ เอ่อ บวกลบกันแล้ว ประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะครับ ไม่ สี่สิบเจ็ด ก็ สี่สิบแปด ปีนะ ก็อายุยังน้อยอยู่เลยเนาะ สำหรับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับ ครับผม มาถึง ท้าวเวสสุวรรณองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณ ของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์พิมพ์บัว เอ่อ ฐานบัวเม็ดนะครับ ฐานบัวเม็ดหรือฐานไข่ปลานะครับ ลักษณะที่สมควรจดจำก็คือนะครับ สำหรับ เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับ ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองพิมพ์ของ ของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ พอผมรู้ว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยครับ ดู ดูขนาดแล้วก็ดู ศิลปะการสร้างนะครับ พอ พอผมรู้ว่าเป็นเจ้า เอ่อ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ ผมจะตะแคงมาอย่างนี้เลยครับ ผมจะดูคาง <laughs> คางท่านจะยุบลงไปนะ คางท่านจะยุบลงไป ยกเว้นองค์ไหนที่ เอ่อ ติดพิมพ์ชัดมากที่สุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะคางเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นจะยุบนะ อย่าง เอ่อ เช่น เอ่อ พิมพ์ฐานผ้าทิพย์นะครับ พิมพ์ฐานผ้าทิพย์ก็ ถ้าเกิดองค์ไหนติดชัดๆนะครับ คางก็จะ มอง มองจะไม่ค่อยเห็นว่ายุบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคางเขาจะยุบนะครับ คางเขาจะยุบเนาะ เอ่อ ส่วนสำ เอ่อ พูดถึงราคานะ พูดถึงราคารู้สึกฐานผ้าทิพย์นี้จะเล่นกันแพงกว่าพิมพ์อื่นนะครับผม เล่นกันแพงกว่าพิมพ์ไข่ปลา แล้วก็ต้อง เอ่อ ขนาดด้วยเนาะ ขนาดนี้ก็มีส่วนสำคัญในการพิจารณาเรื่องราคาเนาะ แต่ส่วน ส่วนใหญ่ที่ก็ราคาแพงๆฐานเขาจะหนาเนี่ย <laughs> องค์ องค์นี้ก็ องค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ฐานเขาจะบางๆนะ ฐานเขาจะบางๆนะ เอ่อ ถ้าองค์ไหนฐานหนาๆนี่ อันนั้นถือว่ามีราคา แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าเป็นของเก๊นะครับ ฐานบางๆนี่ก็ไม่ใช่เป็นของเก๊นะ ก็เป็นของแท้แหละ เพียงแต่เขา เขาทำหุ่นเทียนออกมาประมาณนี้เพื่อก็คาด ก็คาดว่าน่าจะเพื่อประหยัดเนื้อโลหะนะครับผม อันดับแรกเนาะ ก็คือตรงคาง อันดับสองผมก็ดูที่ เอ่อ ที่เขาเรียกตรงอะไรนะตรงเนี้ย ที่เป็นแหลมๆออกไปเนี่ย ทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือเนี่ย ส่วนใหญ่จะ จะสูงกว่าทางขวามือนะครับ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่สูงก็จะจะหายไปเลยเนาะจะหายจะจะจะหลุดหายไปเลยนะไอ้ทางทางด้านนี้ครับบางองค์ก็จะไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยเขาจะมีลักษณะสูงกว่าทางด้านขวามือนะไอ้ตรงแหลมๆขึ้นไปเนี่ยนะครับผม ลักษณะต่อมาก็คือ ปลายเท้านะครับปลายปลายเท้าด้านขวามือขององค์ของท้าวเวสเนี่ยเขาจะ ด้านขวามือเนี่ยเขาจะชี้ชี้เฉียงขึ้นไปเยอะนะเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเป็นชี้เฉียงขึ้นไปเยอะส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะชี้ลงนิดนึงแล้วก็ปลายปลายเท้าจะจะแหงนขึ้นตรงบริเวณเท้านะแต่ตรงตรงโคนเท้า ตรงเนี้ยเขาจะชี้ลงนะครับจะแตกต่างกันเนาะอีกจุดหนึ่งที่สมควรจดจำก็คือตรงกระบองนะครับกระบองเอ่อโดยเฉพาะพิมพ์ไข่ปลาเนี่ยพิมพ์ไข่ปลาเนี่ยกระบองเขาจะไม่ตรงครับกระบองเขาจะเอียงๆแบบนี้เนาะครับผม ด้านหลังองค์นี้ก็เป็นหลังแบบ แบบชนิด ที่เขาหล่อแบบโลหะบางๆเนาะ หลังเขาเลยดูเหมือนจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ เอ่อต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับพอดีเอ่อฝนตกเนาะเสียงก็เลยอาจจะเข้าไปในกล้องนะครับผม เสียง เสียงอาจจะเข้าไปนะครับผม ครับผม หลังก็เป็นอย่างนี้นะ องค์นี้ก็หล่อแบบบางๆมากองค์บางๆมากแต่แท้นะครับแท้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่แท้แท้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปไปจะไปตีราคาเหมือนกับองค์ที่ หนาๆองค์ที่หนาๆเขาจะส่วนใหญ่ก็จะมีราคากว่านะเพียงแต่ว่า ถ้าเกิด อาจจะมีหลายท่านดูดูตีตีเอ่อท้าวเวสสุวรรณองค์อยู่ในมือของผมนี่เก๊ด้วยซ้ำไปเนาะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าในหนังสือเขาลงแบบฐานหนาๆนะพอมาเจอฐานบางๆแบบนี้นะอาจจะถูกตีเก๊นะจริงๆแล้วไม่เก๊นะครับเป็นแท้ดูง่ายด้วยซ้ำไปแท้ดูง่ายนะครับเนื้อทองผสมแท้ดูง่ายนะเพียงแต่ว่า เขาทำหล่อออกมาบางๆแค่นั้นเองเนาะ แต่ว่าจุดตำหนิทุกอย่างตรงกันหมดนะครับถ้าสมมุติว่าท่านท่านไปค้นหาในเว็บไซต์ต่างๆพิมพ์คำว่าท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ พิมพ์ฐานไข่ปลานะครับหรือฐานบัวเม็ดนะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็จะสามารถเทียบข้างหน้าได้เลยนะครับทุกอย่างตรงกันหมดทุกอย่างนะเพียงแต่ว่า เขาจะมีลักษณะองค์บางๆแค่นั้นเองนะองค์บางๆแค่นั้นเองนะครับผมขออนุญาตย้ำเนาะวิธีการดูท้าวเวสสุวรรณ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์พิมพ์ฐานบัวเม็ดหรือฐานไข่ปลาเนี่ยนะถ้าเป็นถ้าท่านถ้าท่านจำได้นะว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณของเจ้าคุณศรีสนนะครับผมจะจะตะแคงข้างดูตรงนี้เลยเนาะ คางคางท่านตรงนี้จะยุบยุบยุบลงไปไงนะอันดับแรกนะอันดับที่สองไอ้ตรงแหลมแหลมแหลมตรงเนี้ย ทางทางด้านซ้ายมือขององค์พระจะสูงกว่าทางด้านขวามือนะสำหรับพิมพ์นี้นะ แต่ถ้าเกิดไม่สูงกว่านี้ฝั่งนี้จะกุดไปเลยนะจะกุดไปเลยจะหายไปเลยนะฝั่งนี้นะไม่สูงกว่าก็จะหายไปนะมันจะจะเกิดลักษณะอยู่สองอย่างในทางทางนี้นะครับบางองค์ก็จะหายไปเลยเนาะแต่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเต็มนะแต่ฝั่งเนี้ย ถ้ามีก็จะมีแบบ ปลายจะสูงกว่าฝั่งขวามือขององค์พระแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็จะกุดไปเลยนะอันนี้อันนี้เป็นจุดที่น่า พิจารณาอีกจุดหนึ่งนะอันดับอันดับต่อมานะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็คือให้พิจารณาปลายเท้านะครับปลายเท้าอ่าทางทางด้านขวามือของพระปลายเท้าแล้วเขาจะชี้ จะชี้ขึ้นไปอย่างนี้เลยเนาะปลายเท้าตรงเนี้ยเขาจะชี้ขึ้นไปเนาะส่วนทางด้านซ้ายมือของพระเนี่ยปลายเอ่อเท้าท่านจะชี้ลงแล้วก็ปลายเท้าจะแหงนขึ้นอย่างนี้นะจะเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนเข่านะครับในคลิปก่อนหน้านู้นผมพูดถึงเข่าตรงนี้นะเข่าเข่าเขาจะมีลักษณะแบบว่าเข่าซ้ายเนี่ยจะต่ำกว่าเข่าขวานะ เข่าซ้ายจะต่ำกว่าเข่าขวานะโดยโดยถ้าถ้าดูในรูปนะเข่าซ้ายจะต่ำกว่าแต่จริงๆถ้าส่อง ถ้าส่องดูแล้วเขาจะดูเหมือนจะเท่าเท่ากันนะครับถ้าส่องดูแล้วก็จะเหมือนเหมือนจะเท่ากันแหละแต่ว่าถ้าดูถ้าดูด้วยตาแบบเนี้ยเข่าซ้ายจะต่ำกว่าเข่าขวาแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเท่ากันเนาะ ประมาณนั้นครับด้านหลังก็เป็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เป็นอ่าตาม ตามมาตรฐานสากลเนี่ยเพียงแต่ว่าด้านหลังอ่าอ่าองค์องค์ที่อยู่ในมือผมเนี่ยเขาก็จะหล่อโลหะออกมาแบบบางๆเนาะด้านหลังก็จะไม่ค่อยเต็มเป็นลักษณะแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าแท้นะครับไม่ใช่ไม่แท้แท้นะแท้ดูง่ายเพียงแต่ว่าเขาหล่อมาบางๆนะครับฐาน ฐานก็เลยทำให้ฐานดูบางๆไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเป็นของแท้นะครับเนี่ย แท้ทันยุคของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เลยครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับผมครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอโทษทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีฝนตกนะครับเสียงอาจจะเข้าไปในกล้องนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ